นี่ครับผลงานพระหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามทันยุคนะครับคือทันท่านเสกและมีหลวงปู่นาคยุคต้นอีกสององค์ครับเป็นปกโพเหมือนกัน นี่ปีสองสี่เก้าห้านะบอกเลยว่าชุดนี้แจ่มจริงครับนานๆได้มาแบ่งทีนะครับชุดนี้ มีที่เด็ดอ่ามีที่เด็ดแน่นอนเดี๋ยวรอดูครับ เอาองค์แรกก่อนเลยนี่เอาหลวงพ่อกวยก่อน นี่ครับองค์นี้ครับเป็นสมเด็จปกโพซุ้มกระจกนะครับเนื้อผงน้ำมัน สภาพกิบเลยพิมพ์นี้เป็นพิมพ์หายากนะครับปีศูนย์เก้า อ่ามีลงสื่อปีศูนย์เก้านะครับซุ้มกระจกน่าใช้น่าบูชาสุดๆครับ และปีที่ว่าลึกนะผงน้ำมันปีศูนย์เก้านี่ถือว่าเป็นยุคแรกๆนะครับที่เป็นเมื่อผงน้ำมันที่หลวงพ่อสร้าง อ่าส่วนใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปีหนึ่งกว่าก็เล่นกันแพงแล้วหนึ่งห้าอะไรจะได้ยินบ่อยใช่ไหมอันนี้ปีศูนย์เก้าครับ เดี๋ยวเป็นปกโพซุ้มกระจกนะครับก็หายากพอสมควรนะ มีลงสื่อองค์นี้ปกติผมแบ่งบูชาพันเก้าครับองค์นี้เอาไวๆเอาแค่พันห้าพอ องค์แรก ให้ เอฟ ซี ในเพจละกันเอาพันห้าพอใครชอบรีบ ทักมาได้เลยครับโอเคไปองค์ต่อไป เอาทีเด็ดเลยแล้วกันนี่นะเอาทีเด็ดก่อนเลยทีเด็ดมีก็มีอยู่สองสามชิ้นนะครับนี่ ทีเด็ดเลยเป็นพระขุนแผนหลังยันมินะครับ เนื้อดินยุคต้นนะครับปีสองพันห้าร้อย อ่าบอกเลยนี่หายากนะครับหลังยันตัวนี้นะครับหายากเล่นยันชัดเจนเลย หลังยันมินี่ตัวจริงได้มาแบ่งหนึ่งองค์แล้วครับ อือหือเห็นไหมอันนี้ไปกดมือนะครับ เนี่ยไปกดยันกดมือนะครับกดเอ็นไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะลึกนะครับนี่ ตัวจริงแล้วองค์กำลังดีนะครับขนาดกำลังดีเลยเป็นขุนแผนยอดขุนพลนะ เป็นขุนแผนยอดขุนพลนะครับก็จะเด่นในเรื่องบารมีอำนาจนะครับนี่บารมีอำนาจครับแล้วแล้วได้ลังยันมิด้วยเป็น อ่าเป็นยันที่มีพุทธคุณดีนะครับแล้วก็หายากด้วยที่สำคัญคือหายากครับรุ่นนี้ นะ แบบนี้นานๆได้มาแบ่งทีครับนี่ทีเด็ดหนึ่งองค์ในนี้เลย นี่ลังยันมิครับ ขุนแผนได้ทั้งเมตตาบารมีมหาอำนาจนะครับยอดขุนพลแล้วก็มหาเสน่ห์ด้วย ขุนแผนเนี่ยอ่าคนต้องการเยอะอยู่แล้วนะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยเนี่ยคนถามบ่อยคนถามหาตลอดครับ นี่ ใครอยากได้อยู่นี่เลยครับ จัดทีเด็ดมาให้แล้วนี่ อ่าหายากด้วยสุดๆเลยพิมพ์นี้ลังยันมิลังยันเนี่ยหายากเพราะว่าคนต้องการนะครับเออ อ่ะโอเคแบ่งบูชาครับองค์นี้เอา เอาไวๆเอาไปแค่สามพัน เก้าร้อยพอ พี่พี่เอ้ยสี่พันห้าก็ไม่แพงครับลังยันมิเนี่ยยุคต้นด้วยลังยันนี่แพงนะครับเอาสามพันเก้าพอใครชอบรีบทักเลยใต้คอมเมนต์ครับนี่ที่เด็ดไปหนึ่งองค์ครับไปหลวงปู่นาคบ้าง อ่านี่ นี่ครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ปกโพ สององค์ นี่ อ่าปกโพพิมพ์เดียวกัน ให้ดูก่อนนี่ ยุคต้นยุคแรกนะครับปีสองสี่เก้าห้า หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ข้อดีของหลวงปู่นาคเลยนะครับหนึ่งท่านเก่งอยู่แล้วครับ พระที่ท่านเสกดีทุกองค์ทุกรุ่นอยู่แล้วครับ และแน่นอนครับมีมวลสารสมเด็จสายวัดระฆังอยู่เยอะแน่นอนครับ และแน่นอนครับเป็นพระหลักพันครับเพราะผมแบ่งหลักพันพุทธคุณหลักล้านครับนี่สองนี้ พอสมเด็จวัดระฆังก็รู้ครับแค่ชิ้นส่วนก็หลายแสนแล้วเป็น <laughs> หลายแสนแล้วนะครับถ้าสวยๆหลายสิบล้านแล้วครับตอนตอนนี้นะ นะพูดได้เลยครับว่าพระหลักพันพุทธคุณหลักล้านเนี่ยพวกนี้ นี่ นี่ครับมีแน่นอนเนี่ยก้อนที่เป็นก้อนๆนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เป็นก้อนๆเนี่ยแหละมวลสารเก่าของ หลวงปู่นาคนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นก้อนๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยตามร่องร่องลงไปเนี่ยครับเพราะว่าอายุมันต่างกันเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าพุทธคุณสุดแน่นอนครับใครไม่ทันชุดที่แล้วนี่มาแล้วได้มาบ้านเดียวกันนะเนี่ยเจ้าเดียวกันนะครับอ่ะ ผมแบ่งบูชาครับแบ่งองค์ละหนึ่งพันเจ็ดเน้นไวแล้วกันเอาพันเจ็ดพอพี่ๆสองพันกว่ายังไม่แพงเลยปูนาค เอาองค์ละพันเจ็ดพอเน้นไวครับใครชอบรีบทักเลยส่องให้ดูองค์ที่สองก่อน องค์ที่สองจะได้แบบเต็มสวยหน่อยแต่องค์แรกได้ได้แบบสวยธรรมชาติครับแตกลายเยอะ เห็นไหมข้างหลังนี่เหมือนกันเลย อืมอ่าเนี่ยมวลสารเยอะนะครับองค์นี้ก้อนเป็นก้อนๆเห็นไหม นี่เอาเป็นว่าพุทธคุณสุดแน่นอนเกินคุ้มครับพารานี้ ยิ่งถ้าใครชอบสายสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้แล้วก็ได้พุทธคุณครบๆอยู่แล้วครับ อ่านี่ครับชอบเอาองค์ละพันเจ็ดครับแบ่งไวๆเลยครับหรือจะยกคู่ก็รีบทักมาอ่ะนี่ครับองค์นี้ก็ทีเด็ดอีกหนึ่งองค์เลยครับนี่นี่นี่ของหายากเลยครับ เป็นพระขุนแผนลงกู้ต้นพิกุลครับเนื้อผงพุทธคุณหายากครับสุดๆเลยแพงสุดแล้วครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับถ้าเป็นขุนแผน ชมตลาดแบบนี้นี่ขุนแผนชมตลาดนะครับมีลงสือและเนี้ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเจอน้อยเจอน้อยมาก ดู เห็นไหมเนื้อโคตรเข้มขลังเลย แน่นถึงยุคครับเป็นยุคต้นนะครับ ส่วนใหญ่เจอเนื้อดินมากกว่านะครับ อ่าองค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนี่ ลงกุตุมิกุลนะครับรีบคว้าเลยครับมีมาให้หนึ่งองค์แล้ว องค์นี้แบ่งบูชาไวๆครับเอาพันเก้าพอ สวยขนาดนี้ด้วยครับเอาพันเก้าเน้นไวครับช่วงนี้ชอบรีบจัดนะ ผมถึงได้มาไวไปไวครับเอาพันเก้าพอใครชอบทักมาเลยนี่เดี๋ยวส่งภาพไปดูไปต่อครับ อ่านี่นี่นี่ อันนี้ครับกุมารทองได้มาหนึ่ง องค์นะครับเป็นเลี่ยมเดิมจากวัดนะปีสองหนึ่ง กุมารทองเลี่ยมเดิมปีสองหนึ่งนะครับตัวโอ้โหอ้วนล่ำอันนี้ชัดเจนเลยเราเป็นเลี่ยมสีส้มเลยนะครับในหนังสือจะเป็นเลี่ยมสีส้มมีเลี่ยมสีอื่นด้วยแต่ว่าถ้าหน้าหลักๆอาจจะเป็นสีส้มนะครับ นี่ นี่ชัดเจนแล้วเลี่ยมดีกรอบไม่ไม่แตกไม่อะไรนะครับอันนี้เป็นรอยข้างใน นะไม่แตกน้ำไม่เข้าพระก็สมบูรณ์นะครับ นี่ อันนี้ครับสมบูรณ์เลยผมแบ่งองค์ละพันเก้าครับองค์นี้เอาไว้เอาพันเอาพันเจ็ดละกันเอาพันเจ็ดพอนะนี่เลี่ยมเดิมครับแล้วก็ออกจากวัดท่านเลยปีสองหนึ่งเป็นปีที่เล่นกันนะกุมารทองคนต้องการนะช่วงนี้บอกเลยยิ่งพิมพ์ใหญ่ก็แพงครับสองพันกว่าถึงสามพัน อันนี้เอาพันเจ็ดพอเลี่ยมเดิมนะครับย้ำอีกที อ่ะปลาองค์สุดท้ายครับองค์นี้เป็นพระลีลาวัดรัตนชัยหรือวัดจีนครับปีหนึ่งแปด พ่อกวยเสกปุโตเสกเกจิอีกหลายท่านเสกครับ หลักๆพ่อกวยปุโตครับองค์นี้พิเศษด้วยซ้ำ อ่ะนี่ครับหลังจานนะครับแล้วเป็นเลี่ยมเก่าเลี่ยมแบบวินเทจเลี่ยมเก่าเลยนะครับ พระนี่ต้องดูดีๆเนี่ยเห็นไหมผิวจะนวลจะเนียนเลยเพราะว่าเนี่ยเลี่ยมตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่แน่ใจเลี่ยมเดิมจากวัดไหมนะแต่ว่า ถ้าไม่เลี่ยมเดิมจากวัดก็คือได้รับได้รับได้รับพระมาปุ๊บก็ไปเลี่ยมอ่ะพอพระผิวเดิมไม่มีฝุ่นเลยอ่ะ เห็นไหมไม่มีฝุ่นเกาะเลยก็คือพระแบบว่าเลี่ยมตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่คือสภาพแบบเดิมๆจัดเลยนะแล้วจานด้วย อ่านี่อันนี้ครับพี่ๆเอาพันสองพอ เน้นไวให้คนเดียวครับเพราะมีองค์เดียวจานด้วยนะย้ำอีกทีพี่เพราะกดพุทโธเซสุดยอดแล้วครับเอาพันสองพอครับ ใครชอบรีบทักเลยชุดนี้ มีชุดนี้แจ่มแล้วก็เออแบ่งไวๆนะครับใครชอบใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดแชร์ให้ใครคอมเมนต์บ่อยๆขอบคุณมากๆนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีแจกนะพี่ๆก็ฝากกดติดตามไปด้วยโอเควันนี้สวัสดีครับ